Grow a Garden สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ผม HolyCheeseMan นี่ มีดนตรี ซื้อผัก เรามีอยู่20 บาท ซื้อแครอทได้2 อัน ซื้อเลย ซื้อแล้ว ไม่ดู ดูหน้าแล้วโอเค กบ ร้อง โอ้เราได้รางวัล อะไรไม่รู้ เฮ้ยโตยังอะ เพิ่งปลูกเอง เฮ้ยแล้วนั่นอะไรน่ะ มะพร้าวเหรอ มะพร้าวเอียงเข้าบ้านตรงข้ามเดี๋ยวบ้านตรงข้ามเขาเด็ดเอา โดนนักล้นไปบ้านเขาอะโดนเขาแจ้งความแน่ เราเก็บบ้างได้ไหม ไม่ใช่ส่วนของเรา เราจนเกินเราไม่มีตังค์โอเค แสดงว่าถ้าเรามีตังค์แล้วสั่งฟ้องได้ใช่ไหม How much ราคาเท่าไหร่25ขายหมดเลยเอาร้านลี50 บาท ผมขอโทษด้วย ช่วงนี้หน้าฝนกบเยอะมากเลย พอดีเลยนี่สตรอเบอรี่ แล้วก็สวนเราอยู่ที่ วาง อะไรตรงกลางน่ะ อยู่ไกลเลยเดินดู บ้านเขาใหญ่มากเลย สวย เรืองแสง สายรุ้ง มีกระต่ายด้วย ต่ายตัวเบ้อเร่อเลย กัดคอขาดแน่เลยเนี่ย นี่ไข่ Robux ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์อีกแล้ว คุยเลยอ่ะ ไหนว่าคุย คืออะไร เก็บยังไง น้องโฮก โอเคเราต้องเอา มูลมิวเทต โอ้ยกบ เราต้องเอาผลไม้กลายพันธุ์จากดวงจันทร์ ไปให้มันเพื่อแลกเป็น Lunar Point Lunar Point คือ เปิดประโยคมาก็ต้องถาม อ๋อ นี่เหรอ Lunar Gold โอเค แล้วก็ take เราไม่มีอะไรให้ take เราเอาพวกตีหัวมันแทนนะ แบบ จะให้แต้มดีๆ หรือให้แต้มด้วยน้ำตา ไม่ได้ 3 นาทีมา เราไปปลูกผักทำฟาร์มทำงานของเราดิ เฮ้ย โอ้โห สตรอเบอรี่บ้านไหนโตอย่างเงี้ย โตลูกเดียวเองอะ มาเก็บ อ๋อ ต้นหน่อยเดียว โตลูกเบ้อเร่อเลย ขายเลย นึกว่าโตลูกเดียว แบบเด็ดแล้วเก็บหย่อย นึกว่าแตงโม โอเค ขายหมดเลย ไม่ลืมดูราคาเท่าไหร่ โอ้ 400 เลย โอ้ มีตังค์แล้วครับ บลูเบอร์รี่ ซื้อต่อเลย นี่เหลือหน่อยนึงก็ นี่ใช้จ่ายให้คุ้มค่า มาเลย มาสวน แครอท น้อยน้อยน้อย ปลูก โอ้โห กบร้องจังเลย นี่เก็บ ขายด้วยความรวดเร็ว ขายหมดเลย 100 มา เก็บเก็บเก็บ เฮ้ย พุ่ม อ๋อ บลูเบอร์รี่ เก็บ เฮ้ย ถ้าเราปลูกใกล้ๆกันเลยอะ ปลูกใกล้ๆกันเลย นี่ปลูกไกลเพื่อนแล้ว แล้วต้นมันจะแค่นี้เองเหรอ แล้วต้นมันแค่นี้เอง เอา อ๋อ มันยังไม่โต เอา แล้วต้นไม่โต ออกผลได้แล้ว โอ้โห สุดยอดเลย แล้วนี่ไม่ออกผลมาก ยังไม่โตเลยเนี่ย โตไม่พอ อันนี้แบบต้นแค่แบบ ให้ดู เราขายของก่อน โอ้ย กบหยุดร้องก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราเก็บตังค์ซื้อนี่ดีกว่า สแปม สแปม ไม่ได้ เราไปดูบ้านเขาดีกว่า บ้านเขามีอะไรบ้างเนี่ย โห เรืองแสงกระจุยกระจาย นี่อะไรเนี่ย สีรุ้ง เรนโบว์ พริก เฮ้ย มืด อะไร เขายืนทำอะไร เขายืนชมวิว พระจันทร์สีเลือด เฮ้ย พระจันทร์สีเลือด ขายของก่อน ร้านค้าอยู่แล้ว คืออะไร โอ้ มีติก พริสมาติก มีระดับถึงพริสมาติก 715 บาท มันจนเกิน ร้านค้า โอ้ย เราได้ฟรี 100 ที่เหลือไม่ฟรีแล้ว โอ้ เก็บไม่ได้ โอ้ นี่คืออะไร สัตว์เลี้ยง 890 เกือบ 900 ได้ 5,000 5,000 มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่รู้ เราซื้อสตรอเบอรี่กันดีกว่า เรารีบ เฮ้ย อะไร ผลไม้ในไร่ ติดอะไรไม่รู้ เฮ้ย มิวเทตจากดวงจันทร์ ใช้ได้ไหม มัน ไหนดู อะไรเนี่ย นกฮูกช็อป โอ้ โอ้ แพง โอ้ โอ้ แล้ว 5,000 เมื่อกี้นี่ เพื่อนถอยหน่อยเพื่อน ไหน เทคดิสแทน รับไป ได้ 2 ลูน่าพอยต์ โอเค เดี๋ยวไอ้นี่ เก็บ เก็บ โอ้ย ลูกใหญ่ แดกไม่เท่าหรอกตอนนี้ งั้นก็เก็บตรงนี้ ขายคุ้มกว่าไหม ไม่ขาย ไปดู How much is it? อะไรนะ เฮ้ย เพื่อนอย่าบัง 300 300เราไปทำอะไรได้มั่ง 300เราไปซื้อ ดอกทิวลิปสีส้มได้ แล้วกบก็หยุดร้องแล้วสุดยอด คือ จากเมื่อกี้ได้ไหมอะไร แสง ต้นอะไร มันสูงเท่าต้นมะพร้าวเลยมึง แห้งไปหน่อยเดียวดาวตก กระต่ายตายกินเนื้อ ปีน ต้นไหนต้นนี้ คืออะไร อยู่เพื่อนมันแดงเต็มดงเลย เนี่ย กลมๆมะเขือเทศ แล้วนี่ก็มะเขือเทศเหมือนกันเลย นี่จอซูม ไม่ชินเลยทุกคน เล่นไม่เป็น ดู เอาไปหมดเลย มอง สี่ มาเพิ่มแล้ว ต้องอยู่ไกลเพื่อนมากเลย ทำอะไรได้บ้างยึดทอย ทุบทิ้งเลยเหรอ ไม่เอาเราจน เราไม่สามารถทุบทิ้งได้ เราทุบทิ้งเราจะไม่มีตังค์ กิ่งมันก็ทุบทิ้ง เอาไปหมดเลย เรายังไม่ได้เฮ้ย โอ้ ได้เม่น โอเคเม่นหน้าบูดจังเลย มันยังไม่ได้ถามเลยมันเป็นใคร หันคอหักคอมาอย่างนี้แหละ หัวอยู่ จะเป็นใคร ฉันเป็น นกฮูกผู้ปราดเปรื่องอะไรนะ นกฮูกสูงอายุผู้ปราดเปรื่อง ปราดนกฮูกแก่ ช่างมันเถอะ อ๋อ ต้องการฟีดชาวอ๋อ เรา ต้องการเอาไอ้นี่ไป ให้ลูกหลาน ให้เด็ก เว้ยอะไรเนี่ย แครอทเด้อ ต้นไม่ ฟาร์มอยู่ นู่นอ่ะ เป็นฮอกทำอะไรได้ เพื่อน เอา อ๋อ สามารถวางได้แค่ในฟาร์มของเราเท่านั้น วาง เอาอยู่นู่น วางตรงนี้เป็นตรงนู้นนะ เลย ดู ดู เลือก สักผลไม้หนึ่งแล้วก็ขยาย โอเค ขอใหญ่แบบนั้นเลยได้ไหมเนี่ยพวก สูงเฉียดฟ้าเฉียดบ้านเฉียดเมืองนั่นแหละ ไม่ได้เหรอ งงเลยทีเดียว เครียดเลย โอเค รู้แล้วทำไมเครียด เก็บมาหมดเลยนี่เอาในตรงนี้ โอ้เก็บไว้ ยอดมาก อันนี้พิบตา นี่มันนักเกี่ยวความเร็วสูง เพื่อนๆอะไรก็มีเหมือนกันเหรอ เฮดฮอกน่ะ คือ800เออ เกมมันหมดเลย เกียร์ หายไปไหนเนี่ย รอยคอย หาคง ช่างมันเถอะยกไปสดด้วย โตเมโต้เนี่ยเราซื้อไปแล้ว ขาย หนัง ระหว่างรอ เก็บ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  เดินดูบ้านคนอื่นต่อบ้านเรากากเกิน คืออะไร บ้านเขามีตุ่นอยู่นั่น บ้านเขามีสปริงเกอร์ ต้นไม้เขามีออร่า ผู้หญิง ผมขอบารมี อะไรเนี่ยนกกีวีเอาหายไปแล้ว ขอแบ่งส่วนเศษบารมีหน่อยไม่ได้ ไม่มีอะไรดาวตกเต็มไปหมดเลย โดนหัวผมจะตายไหมเนี่ย ก็ไปกันหมดแล้วเหลืออยู่สาม ที่ อยากปีนต้นมะพร้าวนี่เลย ต้นมะพร้าวใหญ่ขนาดนี้ถ้าใช้ลิงเก็บนี่มันจะ ลิงมันจะลาออกจากการเป็นลิงหรือไง ผมว่าลิงมันต้องลาออกก่อน มันปีนไม่ได้มันปีนยังไงอ่ะ เก็บยังไงอ่ะเฮ้ย โอ้ยอย่างเงี้ยผมคือ ผู้หญิงยอด ปีนต่อเลย จะวิ่ง สูงมาก ผมเห็นทุกอย่าง ดาวที่ตกลงมาจากท้องฟ้า โอ้ยลงบ้านไหนไม่รู้ โอ้ยลงบ้านผมด้วย โอ้เราต้องฟาร์มกว่านี้นะ โอ้ยลงบ้านผมแล้ว แต่ผักผมไม่เป็นไรปลอดภัย เก็บเลย เก็บเก็บเก็บ ขาย จะพังไหมผัก แบบ โดนดาวตกชนมันต้องมีเสียบ้างสิ มันเสียไหม ซื้อมา ซื้อซื้อซื้อ ซื้อเออ ไกลมากเลยไม่โดน เฉียดกระดูกไม่โดนหัวใจ จะว่าไปก็ไม่มีพระจันทร์มาแล้วนะ ไม่มีมาติด ไม่มีเลยเหรอบัตรลิดอะสตรอเบอรี่บิ๊ก ไปขายดีกว่า โอ้ยนี่ไงฟ้าอ๋อไม่ใช่ ฝนตกอะ ฝนตกชุ่มฉ่ำเก็บผักขาย ทำไมเหลือแค่นี้ล่ะ บอกว่ายังไม่รี เหรอ กระเป๋า โอ้ยเปียกด้วย นอกจาก โอ้ยเปียกแล้วดำเลย เดี๋ยวผมจะลองรอดูว่ามันจะหมดเมื่อไหร่ อยู่นานมากเลย ตั้งแต่ผลไม้ดีๆไม่มีมาเลย แต่มีมาผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะซื้อได้ ไม่น่าซื้อได้เอาจนเกินไป ซื้อไม่ติดด้วยแล้วแหละ เน็ตเราก็กากเกินไป โอ้ยซื้อสิ ปิดร้านเปิดใหม่ ซื้อมาซื้อมาให้หมด ซื้อมา ซื้อมาผมละเหมาลุง ผมรวยมากก็เหมาหมดเลย จะรอดปลูกไป ปลูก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  ปลูกสตรอเบอรี่มาปลูกกับเพื่อน ปลูกสิ ปลูกเลย ปลูกลงไป เมื่อไหร่ลุงรถจะติด ลุงไม่ยอมใช้ไดเกียว โอ้ย ตอเบ้อเร่อเลยคืออะไรเนี่ย ซื้อมาผิดต้นป่ะเนี่ย โอ้ย ตอใหญ่กว่าแขนผมอีก ดูผมยืนเทียบดิ เราดูเรามีอะไรมั่งในกระเป๋า อ๋อ มีแต่ผักผลไม้ที่เก็บมา เฮ้ย โตแล้วซื้อมาถูกต้นจริงด้วย ตัวเม็ดลอยได้ ขอส่วนบุญบารมีของท่านได้หรือไม่ มีสตรอเบอรี่ ผมให้ สตรอเบอรี่ผมต้นใหญ่มากนะ เอ้ย ลุงเมื่อไหร่จะสตาร์ทรถติดสักที ขโมยไม่ได้ ปลูกอะไรเนี่ย สวนไผ่ ป่าไผ่ โอ้โห ไม่ได้แล้ว ยอมพวกเขาไม่ได้ ต้องสู้ สู้ตึง นี่ฟาร์ม งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์ม ไปปลูกผัก แล้วเราจะกลับมาอีกครั้งครับผม คลิปนี้สวัสดีครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชม